สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านน็อกดาวน์ขนาด3 คูณ 6 เมตรนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้านข้าง เป็นหน้าต่างนะคะ แต่เราทำที่นั่งด้านข้างยื่นออกมา เดี๋ยวจะพาดูรอบนอกก่อนนะคะ รอบนอกเราก็จะมีไฟให้2ดวง ไฟหน้าบ้าน2ดวง แล้วก็มี ปลั๊ก เดี๋ยวเราจะจัดงานเลี้ยงนะคะ ปลั๊กชาร์จ ให้1สวิตช์นะคะปลั๊กชาร์จแบบ เราจะพาดูรอบนอกก่อนนะคะ ตัวบ้านหลังคาเป็นหลังคา BlueScope Zacs นะคะ สีภายนอกใช้สี TOA Four Season นะคะ เป็นสีเช็ดล้างได้ แล้วก็ มีความคงทนในการ ทนแดดทนฝนนะคะ สีไม่ซีดจางง่ายนะคะ จะพามาดูด้านหลังนะคะ งานด้านหลังนะคะ งานยังอยู่ในส่วนของเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ เรามีปลั๊ก power นะคะให้ลูกค้าต่อไฟเข้าบ้านง่ายๆ แล้วก็มีการ ต่อสายดินให้ลูกค้าด้วย สายดินให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างที่ลูกค้าอยากรู้ว่าหน้าต่างมันเป็นยังไง หน้าต่าง ที่เราจะทำเป็นที่นอน เดี๋ยวพาดูภายในก่อนนะคะ ลักษณะภายในนะคะ ก็จะมีหน้าต่างมีไฟให้6ดวงนะคะ พื้นเราจะปูด้วยกระเบื้องคลิปล็อก ผนังด้านในเป็นสีฟ้านะคะผนังอีกฝั่งเป็นสีเทา หลังนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องตรงนี้ของหลังบ้านนะคะ จะเป็นรูระบายความร้อนของตู้เย็นนะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดของบ้านนะคะ อันนี้ผนังด้านข้าง นี่เราเปิดให้ชม เปิดจากด้านนอกนะคะ ถ้ามองจากหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าหน้าต่างฝั่งตรงข้ามเป็นที่นั่งนะคะ สามารถนั่งพร้อมกันได้ถึง 4-5 คนเลยนะคะ แล้วก็ไฟภายในบ้านเราติดให้ทั้งหมด 6 ดวงนะคะ หลังนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ สีทาตัวบ้านเนี่ยเราใช้สี TOA Four Season นะคะ เป็นสีที่เช็ดล้างได้ ลูกค้าดูงานสีใกล้ๆ สีฟ้าเราจะตัดด้วยขาวแล้วก็สีเทาค่ะ ส่วนหลังคาเนี่ยเราใส่ฉนวนกันความร้อน EPS โฟมหนา 2 นิ้วนะคะ สายไฟบ้านหลังเนี้ย หรือบ้านน็อกดาวน์ทุกหลังของเราเนี่ยจะต้องร้อยท่อนะคะ ป้องกันไฟรั่ว แล้วก็ไฟช็อตด้วยมีเบรกเกอร์กันไฟช็อตให้เรียบร้อย แล้วก็มีสายกาวที่ต่อลงดินให้เรียบร้อยเลย ทุกหลังนะคะ ป้องกันความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าชมในบ้านก่อนค่ะ พื้นของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นกระเบื้องคลิปล็อกนะคะ สีเหลืองอ่อนๆลายไม้ อันนี้ติดมูลี่เรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ตู้ ป้องกันความปลอดภัยของไฟฟ้านะคะ งานบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยลูกค้าต้องสังเกตนะคะว่า เขาร้อยท่อสายไฟให้ไหม เพราะบ้านน็อกดาวน์ส่วนมากแล้วจะเป็นโครงเหล็ก ซึ่งถ้าเขาไม่ร้อยสายไฟ ถ้าเกิดสายไฟ มีปัญหาชำรุดขึ้นมาเนี่ย ไฟมันจะลงโครงซึ่งอันตรายมากๆเลยนะคะ แนะนำก่อนซื้อบ้านน็อกดาวน์ลูกค้าควรสอบถาม ผู้ขายว่าได้ร้อยท่อสายไฟหรือเปล่า ส่วนของเราเนี่ยจะร้อยท่อเหลืองทุกจุดนะคะ เวลามีปัญหาเราก็ซ่อมเป็นจุดๆได้ด้วย คือสามารถซ่อมเป็นจุดๆได้ แต่ถ้าเราไม่ร้อยท่อเนี่ย ลูกค้าจะไม่สามารถซ่อมเป็นจุดๆได้ ลูกค้าต้องรื้อ ผนังทั้งหมด แล้วก็รื้อฝ้า เพื่อมาหาจุดที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนเนี่ย ของเราเป็น EPS foam ที่มีความหนาแน่น 1.5 ปอนด์ ก็จะช่วยสะท้อนความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็เก็บอุณหภูมิได้ดี ยิ่งถ้าใครติดแอร์เนี่ย เราสามารถปิดแอร์ แล้วก็ อากาศมันจะยังคงเย็นอยู่ 1-2 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้เก้าอี้นั่งด้านข้างนะคะ ใช้ไม้พาราประสาน หน้าต่างบ้านหลังนี้เยอะหน่อยนะคะ มันก็จะทำให้รู้สึกโล่งสบาย ถ้าใดสนใจทำบ้านน็อกดาวน์นะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อ หรือมีแบบให้เราประเมินราคาให้ติดต่อให้เราประเมินราคาให้ได้ฟรีนะคะ